นี่ฉันจะไปร้านค้าเอาอะไรด้วยไหม
ถ้างั้นฉันไปด้วยนะชายคนนี้ตื่นเต้นมากที่จะได้ไปร้านค้ากับเพื่อนของเขาเขาเดินไปที่รถอย่างร่าเริงเขาเปิดเพลงสุดมันฟังกันและอินมากๆกับบทเพลงนี้จังหวัดจันทบุรีนี่พวกมันต้องบ้ามากแน่
กูก็วางกันแหละเพื่อน
ๆเอ้าตัวนั้นพูดมาไงวะเนี่ย
วัดมันมาได้ไงวะเนี่ย
ใครสนว่ามาขอพรกันดีกว่ามา
มันจะไม่ได้ผลได้ไงวะถ้าในบ่อน้ำพุไม่มีน้ำอ่ะ
ถ้างั้นมันจะไปหาน้ำจากไหนวะ
ถ้างั้นก็แค่ต้องรอให้มึงน้ำแตกแล้วล่ะฮะมึงใกล้หรือยังวะ
อืมกูคิดว่าใกล้แล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาสายยางมาเร็ว
เฮ้ยโอเคเออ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 นี่
เร็วเร็วเร็วน้ำจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เออ เอ้ยมาแล้ว
โอ้เฮ้ย
ฮะไม่ทัน
กูรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ ผู้ป่วยมีน้ำในร่างกายน้อยเกินไปเอาอุปกรณ์มาเร็วผู้ป่วยพร้อมนะครับอัตราการเต้นของหัวใจหน่อยสิ
เขาโอเคไหม
เรากำลังจะวัดชีพจรเข้าครับผู้ป่วยมีอาการเจ็บท้องบ่อยไหมครับ
เออผมไม่รู้
หัวเด็กโผล่แล้วครับออกแรงนะครับเร็วๆออกแรงครับออกแรงออกแรงเออออกแรงครับโอ้ยมาแล้ว
เออ
อันนี้ครับได้แล้วเด็กน้อย
ฮะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เออ